สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะพามาดูข้อแตกต่างระหว่าง TS Online หนึ่ง เมื่อ สิบ ปีที่แล้วกับ TS Mobile ที่กำลังจะมานะครับ อย่างแรกต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเกมจริงๆมันจะเหมือนกันประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คือใครที่เคยชอบเล่น TS Online หนึ่ง มาก่อนเนี่ย พอมาเล่นตัว Mobile ก็น่าจะชอบเหมือนกันครับ แต่ทีนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจริงๆมันก็ถือว่าส่งผลต่อการเล่นของเราพอสมควร โดยนี้จะสรุปออกมาเป็น สิบเอ็ด ข้อนะครับ ตามบนจอ จะแบ่งออกเป็นหัวข้อเรื่องทั่วๆไป เรื่องเกี่ยวกับการเก็บเลเวล แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการประลองหรือว่า พี วี พี ครับซึ่งอันนี้จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่ามันยังมีจุดแตกต่างยิบย่อยอีกพอสมควร แต่นี่คือเจพยายามคัดมาเฉพาะอันที่ส่วนตัวเจรู้สึกว่ามันมีผลเยอะจริงๆ ยังไงถ้าเกิดมีตัวไหนตกหล่นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีตรงไหนอยากจะเสริมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูทีละข้อกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวนี้ขอแทรกนิดนึงนะครับ ก็คือตอนต้นคลิปเจลืมพูดไป ข้อมูลหลายๆส่วนในคลิปนี้จะถามมาจากคุณเหน่งครับ ก็ยังไงขอขอบคุณคุณเหน่งมากๆเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ เรื่องของการหาแล้วก็การใช้งานขุนพลคือการใช้งานขุนพลในเวอร์ชันมือถือเนี่ย มันจะไม่มีการจำกัดเลเวลแล้วครับ แปลว่าถ้าเกิดสมมติเราเพิ่งเล่นเกมมาวันแรกเลเวลหนึ่งเนี่ยครับ สมมุติเราสุ่มได้ลิโป้มา ก็คือสามารถใช้งานได้ตั้งแต่แรกเลยครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะทำให้แนวทางการเล่นของเราเปลี่ยนไป ก็คือเราจะพยายามหาขุนพลแล้วก็สร้อยที่เราต้องการตั้งแต่แรกๆเลยครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ปั้นทีเดียวยาวๆไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนบ่อยๆ โดยการหาขุนพลนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่สองวิธีครับ คือเปิดกาชากับไปที่เตาหลอม โดยเตาหลอมเนี่ยจะคุ้มค่ากว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้ขุนเทพตั้งแต่วันแรกๆเลยก็คืออาจจะต้องเปิดกาชาสักสิบรอบหรือว่ายี่สิบรอบครับ เพราะว่าเราจะเอาแต้มกาชาเนี่ยไปใช้ในเตาหลอมด้วย แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่รีบก็ค่อยๆเก็บแต้มไปก็ได้ครับ เพราะว่ากาชาขุนพลเราก็เปิดได้ฟรีวันละรอบเหมือนกัน เดี๋ยวเจพาไปดูที่หมุนกาชาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ขั้นแรกก็มาที่ร้านค้าตัวนี้ เสร็จแล้วก็ไปที่หัวข้อที่สี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสุ่มกาชาแล้วครับ ก็คือครั้งละหนึ่งร้อยทอง หรือว่าถ้าเกิดสุ่มสิบก็คือจะเหลือเก้าร้อยทอง ทองนึงก็ตกประมาณหนึ่งบาทครับ ก็คือเก้าร้อยบาทกับหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ข้างๆจะเป็นระบบการ์ดนะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เดี๋ยวจะอธิบายในช่วงถัดๆไปของตัวคลิป ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยครับ เราสามารถสุ่มฟรีได้วันละรอบ เนี่ยครับ ใช้เงินในเกม เก้าพัน เก้าพัน เงิน เก้าพัน ในเกมถือว่าหาง่ายมากครับ เพราะว่าถ้าเกิดดูจากในจอในตอนนี้เจก็มีอยู่ล้านกว่าๆ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูที่เตาหลอมต่อ อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครไม่เจอไม่ต้องตกใจไปนะครับ มันจะได้มาตอนเลเวลยี่สิบกว่าๆ พอเข้ามาในเตาหลอมเนี่ยครับ มันก็จะมีให้เราเลือกช้อปปิ้งเลยครับเนี่ยแบบมีม้วนขุนพล มีสร้อยขุนพล ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกตัวที่เราต้องการได้ โดยเตาหลอมเนี่ยมันจะรีเซ็ตทุกวัน หรือว่าถ้าเกิดเราอยากให้มันรีเซ็ตทันทีเนี่ยเราก็ใช้ทองในการรีเซ็ตก็ได้ครับ แล้วก็เตาหลอมเนี่ยนอกจากขุนพลกับสร้อยมันก็ยังมีพวกของสวมใส่ด้วยนะครับ ก็คือพวกนี้เราสามารถเช็คดูได้ โดยรวมๆก็คือเราจะหาทั้งขุนพลแล้วก็หาของจากตัวเตาหลอมนี่แหละครับ ส่วนแต้มเตาหลอมนะครับก็จะได้มาจากการย่อยครับ หัวข้อสุดท้าย ก็คือเราสามารถย่อยพวกแบบม้วนเรียกขุนพลหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเพื่อเป็นแต้มในการใช้เตาหลอมได้ครับ แล้วก็สุดท้ายแถมนิดนึงก็คือขุนพลมันจะมีระบบอัปเกรดแบบใหม่ด้วยครับ เป็นการอัพดาวตัวนี้นะครับ ซึ่งดาวเนี่ยมันก็คือจะเพิ่มพวก stat ให้ขุนพลเราเนี่ยแหละครับ แต่ว่าที่จะมาบอกก็คือดาวมันจะรีเซ็ตหลังจากการจุตินะครับ ดังนั้นก็คือเราอัพแบบพอประมาณละกัน ก็คือเผื่อใจไว้ด้วยว่าเดี๋ยวตอนที่มันหายหลังจากที่เราจุติแล้วเนี่ย เราจะไม่เสียดายนะครับ ถัดมาข้อสองนะครับจะเป็นเรื่องของการรี skill รี status แล้วก็รีธาตุครับ ซึ่งพอมาเป็นเวอร์ชันมือถือแล้วเนี่ยสามารถทำได้ง่าย ก็คือราคามันจะตามบนจอเลยครับ รี skill แปดสิบเก้า บาท รี status หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วก็รีธาตุหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยราคานี้มันจะ fix เลยนะครับ เราเลเวลเยอะเลเวลน้อยก็คือใช้ราคานี้ ซึ่งส่วนตัวมองว่าราคาถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่แพงเกินไป ก็คือถ้าเกิดสมมติใครพอจะมีงบหน่อยเนี่ย ก็อาจจะเล่นสายที่มันเก็บเลเวลง่ายๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมารีธาตุรี status ตอนหลังก็ได้ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงว่าเราสามารถรี skill แล้วก็รี status ฟรีได้ถึงเลเวลยี่สิบเก้านะครับ รวมถึงใบรีธาตุเนี่ยบางทีมันก็จะมีแจกจากกิจกรรมด้วยครับ ถัดมาข้อสามนะครับก็คือเขาจะตัดระบบซื้อขายทุกอย่างออกหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการตั้งร้าน การเทรดของหรือว่าการส่งของนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง make sense ครับ เพราะว่าเกมมือถือเขาจะพยายามตัดพวกนี้ออก กันคนแบบว่าเปิดบอร์ดสิบหกจอแล้วก็ปั๊มไอเทมอะไรเงี้ยครับ ระบบพวกเงินหรือว่าของในเกมมันจะได้ไม่พัง โดยพอเขาตัดระบบซื้อขายออกเนี่ย จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เจเคยบอกว่าจริงๆในเวอร์ชันมือถือเราไม่ต้องเล่นหลายจอมากก็ได้นะครับ ก็คือที่แน่ๆอย่างแรกเราส่งของจาก ไอ ดี รองมายัง ไอ ดี หลักเราไม่ได้ละครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องของระบบสมุดครับ โดยสมุดตัวนี้จะใส่การ์ดแล้วก็ใส่ชุดแฟชั่นนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดใครที่เล่น อาร์ โอ เอ็ม มาน่าจะคุ้นเคยกันดี แต่ว่ามันจะดีหน่อยตรงที่ไม่โหดร้ายเท่าครับ ไม่โหดร้ายเท่าในที่นี้หมายถึงว่ามันพอจะสามารถหาได้จากในเกมครับ หรือว่าต่อให้ต้องเปย์ก็คืออาจจะไม่ต้องเปย์เยอะเท่า แต่ว่าต่อให้มันหาไม่ยากเท่าจริงๆมันก็จะมีผลต่อการเล่นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างนี้จะใส่แฟชั่นลงสมุดไปน้อยมากครับ หนึ่งทับห้า หนึ่งทับห้า สองทับห้า ศูนย์ทับห้า คือแทบไม่ได้ใส่เลยนะครับ ขนาดใส่น้อยอย่างนี้มันยังได้แต้มมาห้าแต้มเลยครับเนี่ย ถ้าเกิดใครที่เคยเล่นมาน่าจะพอรู้ใช่ไหมครับว่าแต้มในเกมนี้มันจะค่อนข้างสำคัญนิดนึง คือถ้าอย่างประลองเนี่ยต่อให้ไวต่างกันนิดเดียว แต่ว่าถ้าเกิดมันส่งผลถึงการออกก่อนออกหลังเนี่ยมันก็มีผลเยอะแล้วจริงไหมครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นการเก็บการ์ด อันนี้มันก็จะเก็บเป็นคอลเลกชันของมันครับ เนี่ยครับก็โชว์ว่าเก็บกี่ใบได้ stat เท่าไหร่ แล้วก็นี่อัปเกรดเลเวลได้ด้วยนะครับ ก็คืออย่างตอนแรกเราใช้หนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งใบปลดล็อกใช่ไหมครับ เสร็จแล้วพอปลดล็อกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งก็ใช้อย่างละสามใบเนี่ยครับในการอัปเกรด อันนี้คือมันจะไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่มันบอกว่าต้องใช้เท่าไหร่ โดยรวมๆก็ถือว่าสำคัญทั้งคู่เลยครับ ทั้งตัวการ์ดแล้วก็ชุดแฟชั่น แต่ว่าถ้าเกิดสมมติมีทุนพอจะลงได้แค่อย่างเดียวเนี่ยตัวการ์ดมันก็จะมีผลมากกว่านะครับ ถัดมาข้อห้านะครับ อันนี้จะเริ่มเข้าสู่เรื่องของการเก็บเลเวลแล้วครับ อย่างแรกก็คือเวอร์ชันมือถือเนี่ยมันจะเพิ่มตัวบัตร วี ไอ พี เข้ามา บัตร วี ไอ พี นี่จริงๆเรียกได้อย่างว่าบัตรปาโตยาวนะครับ ก็คือจะเป็นตัวเดียวกัน คุณสมบัติของมันก็คือหลังจากที่เราต่อสู้เสร็จออกมาจากฉากแล้วเนี่ย เอช พี แล้วก็ เอส พี ของเรากับขุนจะเต็มเลยครับ อันนี้มันก็จะส่งผลช่วยเราเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นพอสมควรเลยครับ ก็คือ skill ที่เมื่อก่อนเราไม่สามารถใช้ในการเก็บเลเวลได้เพราะมันกิน เอส พี เยอะเกินไปเนี่ย สามารถใช้ได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ้งขาวทะลุตะวันหรือว่าตีกระจาย ดังนั้นอย่างสายลมตีไงครับ ก็คือมันจะเก็บเลเวลเร็วสุดเลย เพราะว่าด้วยบัตรนี้มันจะใช้ตีกระจายได้รัวๆเลยนะครับ โดยบัตรตัวนี้มันจะราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทต่อเดือนครับ ถัดมาข้อหกนะครับก็คือพอเกมมันเป็นเวอร์ชันมือถือแล้วเนี่ยพวกกิจกรรมต่างๆสไตล์เกมมือถือก็จะรวมมาให้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกแบบล็อกอินรายวันเวลาออนไลน์หรือว่ากิจกรรม drop เงี้ยครับโดยวิธีการเช็คกิจกรรมนะครับก็คือมาที่กล่องสมบัติตรงนี้ครับขวาบน พอเปิดเข้ามาเสร็จก็ไล่ลงมาได้เลยนะครับ อย่างนี้จะเป็นกิจกรรมล็อกอินรายวันกิจกรรมเวลาออนไลน์แล้วก็นี้เป็นกิจกรรม drop ครับแล้วก็นอกจากกิจกรรมมันยังมีพวก dungeon ประจำวันด้วยนะครับ วิธีการก็คือตรงนี้ครับจะเป็นตรงนี้ อันนี้มันก็จะมีแบบทั้งดันที่ลงเป็นกลุ่มกับดันที่ลงเดี่ยวนะครับ อย่างดันที่ลงเดี่ยวเนี่ยรางวัลก็ถือว่าดีมากนะครับก็คือจะให้ อี เอ็กซ์ พี เราเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจแบบลงรายละเอียดนะครับในคลิปช่องเจมีทำไว้แล้วครับก็คือจะบอกแบบละเอียดเลยว่าในแต่ละวันเนี่ยเราควรจะทำอะไรบ้างถึงจะได้พวกแบบรางวัลสำคัญสำคัญครบนะครับก็ยังไงถ้าเกิดใครสนใจก็ลองดูตัวนั้นเพิ่มเติมก็ได้ แล้วก็ข้อหกอันนี้จะเป็นอีกเหตุผลที่เจบอกว่าจริงๆเราไม่ต้องเล่นหลายจอมากก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆเล่นหลายจอจริงๆมันก็ได้เปรียบแหละก็คือจะมีแบบมีตัวรองไว้ช่วยทำ quest ต่างๆแต่ว่าตัวรองของเราเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีเวลามาทำพวกดันประจำวันหรือว่าทำพวกกิจกรรมเงี้ยครับถึงเวลามันก็ยังพอช่วยพวกเรื่องทำ quest ได้แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงความเก่งมันก็จะเก่งไม่ค่อยสุดครับ ถัดมาข้อเจ็ดนะครับจะเป็นเรื่องของตุ้มถ่วงอันนี้จริงๆเคยพูดไปในหลายคลิปแล้วครับเพราะว่าส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างสำคัญมากก็คือตุ้มถ่วงในเวอร์ชันมือถือเนี่ยมันจะขายเป็นตำลึงหรือว่าเงินจริงนะครับแถมพอเราใส่ไปได้ไม่นานเนี่ยมันก็จะมีแตกด้วยดังนั้นแน่นอนว่าเรามาคอยซื้อเรื่อยๆไม่ไหวอยู่แล้วครับดังนั้นเวลาเราอัพ status ในเวอร์ชันมือถือนะครับรอบนี้เราอาจจะต้องอัพค่าว่องไวเพิ่มขึ้นมาหน่อยจะได้ปรับไว combo กับขุนพลได้ ถัดมาข้อแปดนะครับก็คืออย่างการทำ quest หรือว่าการไปจุดบอทเนี่ยมันจะทำได้ง่ายขึ้นครับเพราะว่ามันจะมีแบบเดิน auto หรือว่า warp auto ให้แล้วอย่าง quest นะครับก็คือกดที่ขวาบนจอได้เลยมันก็จะเดินไปให้แบบ auto เลยนะครับ ส่วนเมืองก็อย่างที่บอกว่า warp auto เหมือนกันเปิดตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับรองเท้า เสร็จแล้วพวกอย่างหมายเลขต่างๆเนี่ยครับก็คือจะเป็นชื่อเมืองแล้วก็กด warp ได้เลยอย่างอันนี้เจ warp ไปเมืองสองนะครับ เนี่ยครับก็คือจะมาโผล่เมืองสองแล้ว อันนี้คือตัวเลขมันอาจจะไม่ได้เรียงตามลำดับเมืองนะครับเราอาจจะต้องจำชื่อเมืองนิดนึงแล้วก็มันจะ warp ได้เฉพาะแค่เมืองที่เราเคยไปมาก่อนด้วยเสร็จแล้วนะครับอย่างสุดท้ายก็คือที่เก็บเลเวลอันนี้คลิกที่รองเท้าเหมือนกันครับ แล้วก็มาที่หัวข้อที่สามมันก็จะมีที่เก็บเลเวลโชว์ให้เราหมดเลยครับเช่นแบบมอนเลเวลเท่าไหร่เป็นธาตุอะไรถ้าเกิดจะไปก็กด warp ไปนะครับอ่ะไม่ใช่ warp สิถ้าเกิดเป็นอันนี้มันจะพาเดินไปนะครับ โดยนี้ถ้าเกิดเป็นสมัยที่เจเล่นแรกๆเนี่ยมันจะมีที่เก็บเลเวลไม่ครบทุก map ครับก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาแก้หรือยังแต่ว่าถ้าเกิดสมมติยังไม่ได้แก้นะครับก็คือถ้าเกิดเราหาที่เก็บเลเวลที่โดนใจจากตรงนี้ไม่ได้เนี่ยเราก็เปิดเว็บดูได้เหมือนเดิมเลยครับ ถัดมาข้อเก้านะครับบอทในเกมมันจะปรับให้ดีขึ้นแล้วครับคือถ้าเกิดใครเล่นสมัยแรกๆเนี่ยมันจะเติมลูกชิ้นเหนื่อยมากเลยใช่ไหมครับอันนี้ก็คือจะเป็นบอทแบบว่าดีเลยวิธีการนะครับก็เหมือนเดิมคลิกขวาล่างขึ้นมาเสร็จแล้วก็ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับว่าถ้าเกิดใครไม่เจอก็ยังไม่ต้องกังวลไป เพราะว่ามันจะปลดล็อกหลังจากที่เราทำ quest tutorial ไปได้ระดับหนึ่งครับ โดยอย่างหน้าแรกนะครับก็จะมีให้ setting หลายอย่างเลยครับ เช่นแบบว่าถ้าเกิดยาหมดจะให้กลับลงเตี๊ยมไหม หรือว่าถ้าเกิดตายจะให้กลับลงเตี๊ยมไหม อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่างแถบที่สองนี้จะเป็นตอนต่อสู้แล้วครับ เช่นแบบว่าจบตาจะให้กิน เอช พี กับ เอส พี เป็นเท่าไหร่ หรือว่าแบบจะใช้ skill ไหนในการต่อสู้ เจอมอนกี่ตัวใช้ skill พิเศษไหม อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือรวมๆเราใช้บอทในเกมนี่แหละครับ ถือว่าค่อนข้างสะดวกดีแล้ว แต่ว่าทีนี้ก็คือจะมีคนพูดถึงบอทนอกเกมค่อนข้างเยอะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราใช้กันสนุกสนานเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่โดนแบนด้วย แต่ว่ามารอบนี้เห็นทีมงานเขาบอกว่าจะมีการแบนนะครับ ยังไงก็เราใช้ของที่มีในเกมดีกว่าครับ safe safe ไปด้วย แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติคนใช้กันแบบเยอะแยะ แล้วก็ไม่มีการแบนเกิดขึ้นนะครับ ถึงตอนนั้นก็คือตามเราสะดวกเลยครับ ถัดมาข้อ สิบ นะครับ อันนี้จะเริ่มเข้าสู่เรื่องของการประลองหรือว่าการ พี วี พี แล้วครับ โดยในเวอร์ชันมือถือเนี่ยมันจะมียาเพิ่ม Max เอช พี แล้วก็ Max เอส พี แบบถาวรให้กับทั้งคนแล้วก็ขุนเลยนะครับ โดยที่อย่างเพิ่มเลือดเนี่ยครับได้มากสุด สองพันห้าร้อย ซึ่งมันจะมีผลมากเวลาประลองนะครับ ก็คือขุนพลที่มี skill ป่วนๆแต่ว่าตายง่ายไงครับ พอมาเป็นเวอร์ชันมือถือมันก็คือจะมีบทบาทมากขึ้น อย่างเจยกตัวอย่างจางหงเนี่ยครับ คือแน่นอนว่ามันเป็นตัวที่เด็ดใช่ไหมครับ มีค่าไวโอเค แล้วก็มี skill น้ำแข็งจับ แต่ว่าตอนเราเล่นเวอร์ชัน พี ซี เนี่ย มันไม่ถึงกับโหดมากเพราะว่ามันตายง่าย แต่พอมาเป็นเวอร์ชันมือถือเนี่ยครับ เราจะเจอจางหงที่แบบว่าเลือด สองพันห้าร้อย หรือว่าเลือด สามพัน อะไรงี้บ่อยมากเลยครับในประลอง ก็คือทีนี้โหดแล้วครับ จะฆ่าก็ฆ่าไม่ง่ายด้วย หรือว่าอย่างตัวนี้ที่จะใช้อยู่ในจอครับซุนอี้ ก็คือเลเวลเพิ่ง แปดสิบหก เอง แล้วก็ยังกินยาไม่ครบด้วย แต่ว่ามันก็ได้เลือดมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ เอส พี มา เจ็ดร้อย กว่าแล้วนะครับ โดยจริงๆ นอกจากขุนพลแล้วเนี่ย คนเองก็เก่งขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าอยากสายไวที่แบบไม่อัพเลือดเลยเนี่ย ปกติมันก็จะโดนพวก skill กวาดก็ตายแล้วใช่ไหมครับ พอเลือดเพิ่มมา สองพันห้าร้อย เนี่ยก็คือเก่งขึ้น skill กวาดฆ่าไม่ได้แล้ว แล้วก็ที่สำคัญยานี้เวลาจุติแล้วมันไม่หายด้วยนะครับ ถัดมาข้อ สิบเอ็ด นะครับ เรื่องของ skill อัญเชิญ คือในเวอร์ชันมือถือเนี่ยมันเก็บเลเวล skill อัญเชิญยากขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่าอย่างตาอัญเชิญเนี่ยเราจะสามารถใช้เงินในเกมซื้อได้แค่วันละถุงนะครับ ตัวนี้ หกหมื่น ทอง แล้วก็ซื้อได้แค่หนึ่งครั้งต่อวัน แล้วพอซื้อเสร็จนะครับก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ธาตุตัวเองหรือเปล่า เพราะว่ามันจะต้องมาสุ่มธาตุด้วยนะครับ เนี่ยสุ่มธาตุหนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเกิดสมมติเราจะอัญเชิญเลเวลสิบเนี่ยครับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ตาเราก็ลองคูณไปก็คือใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่ โดยถ้าเกิดใครจะแบบเร็วๆนะครับ ทีนี้ก็คือต้องเติมเงินแล้วครับ อย่างอันนี้นะครับจะเป็นแพ็คถุงอัญเชิญ คืออันนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มแต่ว่าเป็นแพ็ค limited นะครับ ก็คือซื้อได้ห้าครั้งถึงวันที่เท่าไหร่ก็ว่าไป พอเรากดเข้ามานะครับ ก็คือจะมีได้ตาอัญเชิญได้แน่หนึ่งชิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นถุงนะครับ ถุงอันนี้ก็คือจะสุ่มตาอัญเชิญอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับ ก็ลองคูณดูได้ แล้วก็ถ้าเกิดจะเอาแบบเร็วขึ้นอีกนะครับ ที่แบบไม่รอช่วงโปรโมชั่นเนี่ย มันจะมีตาแบบซื้อได้ตลอดเวลาเลยครับ ก็คือจะเป็นถุงนี้นะครับ ถุงละเก้าตำลึง ตัวนี้ครับก็ใส่ได้เรื่อยๆเหมือนกัน แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละครับ พอเราดีๆมามันก็ถือว่าค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือมันจะมีเทคนิคเก็บเลเวลอัญเชิญนิดนึง ก็คือถ้าเกิดเราดองตาอัญเชิญไว้หลายๆธาตุแล้วเงี้ยครับ เราสามารถรีธาตุไปเก็บเลเวลอัญเชิญได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อแตกต่างระหว่าง ที เอส มือถือกับ ที เอส พี ซี ยังไงถ้าเกิดใครอยากทำเรื่องไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้ตัว YouTube นี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม